ถ้าผมพูดว่าหนึ่งฟังให้ดีนะครับหนึ่ง ให้เราชูมือขวาขึ้น แล้วร้องว่า yes โอเคไหม หนึ่ง ดังกว่านี้ได้ไหม เขาดังกว่านี้ได้ไหม หนึ่ง ถ้าดังกว่านี้เดี๋ยวเพลียแล้ว อ๋อเดี๋ยวมันเพี้ยนนะฮะ yes สอเสือนะครับอย่าใช้ตัวอื่นนะฮะ เออครั้งที่สองดังขึ้นเนาะครั้งที่สองดังขึ้นนะเดี๋ยวขอครั้งที่สามขอดังกว่านี้ได้ไหมครับหนึ่ง อันนี้ดังสุดหรือยังฮะ ดังสุดหรือยัง ดังกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวขอแบบสุดๆเลยได้ไหมครับหนึ่ง เห็นไหมครั้งที่สี่เนี่ยดังสุดเลย เหมือนเวลาเราทำงานนะครับ เวลามีคนมากระตุ้นเราอะว่าทำดีกว่านี้ได้ไหม เราก็จะปรับให้มันดีขึ้นถูกไหม พอครั้งที่สองมีคนมาถามอีกว่าทำดีกว่านี้ได้ไหม เราก็ปรับให้มันดีขึ้นอีก คำถามมูลค่าหนึ่งล้านบาทวันนี้คือ แล้วทำไมเราไม่ทำตั้งแต่ต้นให้มันดีเหมือนข้อสี่ไปเลย เราจะได้ไม่ต้องมาทำครั้งที่หนึ่ง สอง สาม เนาะเวลาเราทำงานในแต่ละวันนะครับถ้าเราทำเต็มที่ตั้งแต่แรกแล้วอะครับก็ไม่มีใครมาบอกเราได้ว่าอันนี้มันเต็มที่หรือยังทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะไม่ใช้คำว่าดีที่สุดมาหยุดเรา เพราะว่าถ้าเราบอกว่าวันนี้ทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้เราจะได้พัฒนาไหมฮะ เพราะมันดีที่สุดแล้วนี่เพดานเรามันก็ตันแล้วสิเราไปต่อไม่ได้เพราะงั้นเราจะใช้คำว่า ต้องดีกว่าเก่า เออนะแค่เปลี่ยนคำนิดเดียวนะครับต้องดีกว่าเออวันนี้เราทำดีแล้วพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อรืนนี้ต้องดีกว่ามันจะดีกว่าไปเรื่อยๆหนึ่ง โอ้โหข้างหน้านี่ yes เร็วมากเลยนะครับผมนะพี่นิวพูดครับ yes อย่างชัดเจนมากเมื่อกี้มีหนึ่งแล้วนะหนึ่ง yes นะครับสองนะถ้าผมบอกว่าสองนะครับชูมือซ้ายครับแล้วบอกว่าเฮ้ดังๆนะครับสอง โอ้ยทำโอ้ยดึงของใครจับของใคร ถ้าโอ้ย ถ้าโอ้ยเหรอ เมื่อกี้โอ้ยปุ๊บจับของตัวเองกันหมดเลยลืมกันหมดเลยเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงใครผิดเดี๋ยวมายืนข้างหน้ากัน โอ้ย ทีมงานครับกรุณาจับตาดูคุณนิวเป็นพิเศษนะครับคนนี้ โอ้ยเหรอ โอ้ย คุณนิวมาคุณนิวมาได้ละได้ละมามา มานี่เลยมานี่เลย พอโอ้ยปุ๊บโอ้ย อ้าว เจ้าของเพื่อนคนแรกช่วยผมดูด้วยนะใครผิดนะ อุ้ย โอ้ยเหรอ ใครผิดโอ้ย มีไหมมีไหมใครผิด โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหรอ มีไหมคนผิดเนี่ย ไปไปอยู่ตรงกลางห้องไปยืนกลางห้องเดี๋ยวช่วยกันดู อะไรนะ จ้องหัวหน้าอยู่คนเดียวเลยไม่เอาคนอื่นเลย คือบางทีเรามีอะไรเราเก็บไว้ในใจ นะ วันนี้นะครับเราอาจจะมีการล่วงเกินอะไรกันบ้างนะครับเพื่อความสนิทสนมและความสัมพันธ์กัน อันนี้กลับมาด้านตรงข้ามครับนวดคืนครับ เอาเป็นนวดอย่างเดียวไม่ต้องบี้ขยี้หรือคลึงนะครับ คุณบอยนะครับ แหมคลึงหน้าดูเลยนะครับโอเคกลับมาอยู่ในท่าปกตินะเอาหน้านิดหนึ่งนะครับเชิญเชิญด้านนี้เลยนะครับ แต่ละครับวันนี้เรามีคุณใหญ่คนโตมาเปิดงานนะครับซึ่งโครงการอบรมสัมมนาในวันนี้จะจัดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดคนสำคัญนะครับเดี๋ยวคุณแหม่มศรีนะครับจะมาให้โอวาทพวกเราในช่วงเช้านี้ เชิญรับฟังครับ
โอวาท
นี่แหละครับให้โอวาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับที่จะแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกล่าวเปิดงานให้ทุกท่านนะครับ
เปิดงานค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ เอาละครับงานของเราก็ได้เริ่มอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับขอบคุณคุณแหม่มศรีที่เดินทางมาวันนี้ด้วยนะครับ ถึงไหนแล้ว เอาแขนคล้องแขนกันไว้ลุกกับนั่งแค่นั้นนะฮะโอเคนะครับคุณแหม่มศรีทันนะครับโอเคนะครับ ลุก จะไปไหนจะไปไหน คุณอ้อคุณอ้อ นี่ลุก แล้วดึงเพื่อนด้วยจะเอาเพื่อนขึ้นให้ได้ คุณอ้อโอเคไหม อะไรนะ อ๋อมีผู้ใหญ่มาเปิดงานแล้วใจมันเต้นนะมันก็ลืมหมดเลยนะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงครับเป็นกันเองครับคุณแหม่มศรีนะฮะ ลุก คุณอาสะดุ้งเลยนะครับเมื่อสักครู่นะฮะ แต่แต่เล็บเท้ายังจิกพรมอยู่ ยังไม่ลุกไม่มีทางไม่มีทางนั่ง ทำไมต้องเกร็งตัวขนาดนั้นคุณอ้อเพื่อนแทบจะอุ้มขึ้นนั่ง คุณนิรุตเริ่มเข่าอ่อนแล้วว่าลุก นั่ง อ่าเราเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเดี๋ยวขอไปดูข้างบนดีกว่า ทีนี้เร็วแล้วนะฮะทีนี้เร็วแล้วนะ นั่ง นั่ง เจ็บหัวนั่งคือลุกนั่งคือลุก นั่ง นั่ง ลุก ลุก จะไปไหน ลุก นั่ง นั่ง นั่งลุกนั่ง เอาลงเลยทีนี้ อาเชิญนั่งขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับนั่งลงนั่งลงนะ เมื่อ เมื่อภารกิจต่างๆเนี่ยมันเริ่มท้าทายขึ้นหรือว่าทำให้เราสับสนในหน้าที่การงานก็ตามนะครับสิ่งสำคัญคือคนที่อยู่ในทีมเดียวกันนี่แหละที่จะคอยพยุงถูกต้องไหมเมื่อสักครู่เนี้ยถ้าเราตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะมีความผิดความพลาดกันบ้างใช่ไหมแต่ถ้ามีเพื่อนหลายๆคนช่วยกันผิดช่วยกันคิดเวลาผิดทีผิดทั้งแถบเลย นะฮะอย่างเช่นแถวนี้เป็นต้นคุณมาเลียมคุณอ้อคุณโบคุณนิรมนนะฮะ ลุกลุกเขาจะลุกกันหมดทั้งแถวเลยนะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะที่เราแบ่งกันเอาทีนี้ผมมี มาให้เราทายกันนะครับถ้าใครทายถูกนะครับเดินมาหยิบของรางวัลไปได้เลยนะครับ ใครตอบถูกหยิบไปเลยหนึ่งชิ้นนะฮะว่าอาชีพต่อไปนี้นักบริการต่อไปนี้คืออาชีพอะไรนะครับควับนี่ครับ ขายไอติมโอ้โหคุณนุ่นขอเสียงปรบมือกับคุณนุ่นนะฮะ ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ เอาเหรอใครตอบว่าขายไอติม พี่เอ๋เหรอ พี่เอ๋ตอบว่าขายไอติมเหรอฮะแล้วทำไมโยนความผิดมาให้คุณนุ่น ไม่เอานะอย่างนี้ ตอบได้ไหมตอบได้ไหม ขายน้ำมันล้างรถ อ่ะให้ยกมือให้ยกมือยกมือใครจะตอบ อะไรนะครับ คุณอะไรชื่อชื่อคุณอะไรฮะ คุณตุ๊กตาขายหมากฝรั่งผิดครับ อ่ะผมเฉลย นักกำจัดคราบหมากฝรั่งผอ.สุภาพนะฮะตอบได้นะครับแต่ผมแกล้งนะเป็นไม่ได้ยินเดี๋ยวเสียของรางวัล คำถามต่อไป นี่ครับอาชีพอะไรฮะ หมอฟันโอ้โหใครตอบอ่ะ คุณตุ๊กตาแล้วฮะไม่ใกล้เลยนะคุณตุ๊กตา เอาใหม่นะตั้งใจเอาใหม่นะ อะไรนะครับร้องเพลงร้องเพลงไม่ใช่ ฮะ พิสูจน์กลิ่นเหมือนพิสูจน์หลักฐานอะไรเงี้ย เหมือนหน่วยงาน เอฟ บี ไอ หน่วยงานพิสูจน์กลิ่น ท่านผอ.สำนักพิสูจน์กลิ่น ยังไม่ถูก เพราะผิดไปเยอะเลย นักเก็บกลิ่นลมหายใจเหม็น อาชีพนี้ห้ามแปรงฟันด้วย ทำยังไงก็ได้ให้กลิ่นปากเหม็นที่สุดเพราะว่าจะมีพวกบริษัทเนี่ยที่ผลิตพวกสเปรย์กำจัดกลิ่นผลิตหมากฝรั่งเขาจะมาทดสอบว่าปริมาณหมากฝรั่งกับกลิ่นที่เขาใช้เนี่ยสามารถลดกลิ่นหรือแบคทีเรียในปากเนี่ยได้ขนาดไหน ใครสนใจอาชีพพวกนี้เดี๋ยวมาปรึกษาผมหลังไมค์ได้ อาชีพต่อไปฮะนี่ครับ <laughs> อ่ะ อาชีพอะไรฮะ กำจัดกลิ่นตดอุ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง อะไรนะมีอีกไหมใกล้ละใกล้ละมาถูกทาง ฮะ เลียแผล ไปดูตรงไหนวะเนี่ย คนเป็นแผลอะไรจะยิ้มฟินขนาดนั้น อะไรนะ ใกล้เคียงเลยครับคุณอะไรฮะครูอ้วนนะฮะ นักออกแบบกางเกงชั้นในลดกลิ่นเหม็นของตด เอออาชีพนี้ก็มีด้วย มาดูอีกที นี่ นักมายากลไม่ไกลเลย อันนี้ง่ายนะจริงๆอันนี้ง่ายมาก อะไรนะ คนบ้าอาชีพมันเป็นอาชีพหนึ่งเหรอฮะ นักไล่นกถือว่าได้ครับคุณนุ่นครับขอเสียงปรบมือให้คุณนุ่นด้วยฮะ คนไล่กาใช้คนจริงแทนหุ่นเชิญครับเรื่องของรางวัลครับเอาอันไหนครับ เชิญครับนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ถึงข้างหน้าอดเลยครับหนึ่งสองแม่เดินเร็วเลยนะเลือกเลยครับ มีเวลาในการเลือกสามวินาทีครับสามสองหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะใครที่ได้รางวัลแล้วไปพักได้เลยนะครับเชิญพูดเล่นอยู่ด้วยกันก่อนนะฮะ นี่ครับอาชีพอะไรครับ โบกรถถูกแล้วแต่มันจะมีดีเทลต่อจากนั้นอีกโบกรถเพื่ออะไรครับ เพื่ออาศัยผิด เพื่อให้แน่นอนครับโบกรถต้องเพื่อให้จอดแน่นอนฮะจอดเสร็จแล้วเขาไปไหนต่อ อะนะ เติมน้ำมันไม่ใช่ อะไรนะ โบกรถชะลอความเร็วไม่ใช่ ขอไปด้วยอันนั้นขออาศัยเฉยๆไม่ใช่อาชีพ ทำไมต้องเป็นป้าเอครับทำไมต้องมีคำว่าป้าอยู่ข้างหน้าใครเป็นคนพิมพ์ เอาป้าเอใคร ทำไมคนกิ๊กก๊อกต้องใส่คำว่าป้าไปข้างหน้าชื่อด้วยฮะ แขนอยู่โอ้ป้าติ่งอีกคนหนึ่งนะฮะโดนใส่สรรพนามป้าเข้าไปข้างหน้านะฮะ ปลาปูแต้วอันนี้คือเราเราชื่อนี้มาตั้งแต่ต้นเลยหรือว่าตอนเข้าวงการ มาเป็นธุรกิจ แล้วขายอะไรฮะ ขายทุกอย่างออนไลน์ มีครับมีแล้ว อ่ะเดี๋ยวทุกท่านรอสักครู่นะครับไปเราคุยข้างหน้าไป เดี๋ยวขออนุญาตดิวสินค้าสักครู่หนึ่งอาชีพนี้หลังจากโบกรถแล้วทำอะไร โบกรถเข้าร้านอาหารยังไม่ใช่นี่มันแปลกมากอาชีพนี้เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียฮะ รับจ้างโบกรถนำทางคืออะไรระหว่างนักท่องเที่ยวที่เขาขับรถอยู่เนี่ยเขาจะมีคนมาโบกรถฮะที่อินโดนีเซียครับโบกโบกโบกพอรถนักท่องเที่ยวที่ขับมาถึงเขาก็กระจกลงครับแล้วเขาก็จะคุยกับนักโบกรถเนี่ยว่าเขาจะไปไหนถ้านักโบกรถเขารู้ทางเขาก็จะขึ้นมา แล้วก็จะพาไปพานักท่องเที่ยวที่ขับรถมาเนี่ยไปไปถึงจุดหมายปลายทางก็จะจ่ายเงินให้ นี่คืออาชีพจริงนะครับที่อยู่ในอินโดนีเซีย เห็นไหม จริงๆคนรู้ทางคือคนนี้นะครับ อืม คุณอะไรฮะ คุณบอยครับคุณบอยรับของรางวัลครับด้านหน้าครับ เชิญครับ โอชิยะอันนี้อาชีพเจ้าหน้าที่จัดระเบียบหรือยักษ์คนเข้ารถไฟครับเชิญฮะ รับของรางวัลเลยครับ เอาเป็นแจกันดอกไม้ สามวินาทีในการเลือกครับสามสองหนึ่งโอเคนะฮะเลือกไปได้แล้วนะครับอ่ะเจ้าหน้าที่ แล้วพวกเรา ถือว่าเป็นอาชีพอะไรฮะ ใครตอบผมได้บ้าง นักบริการ เออนะ นักบริการเหมือนกันที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นนักบริการหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วการบริการเนี่ยมันคืออะไร จริงๆโดยหลักแล้วครับการบริการเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองอย่างเนาะเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นที่เนี่ยครับคนเขาจะไปบอกต่อแค่เจ็ดคน คุณยายคนหนึ่งนะฮะอาจจะไปบอกต่ออีกแค่เจ็ดคน แต่ถ้าลองทำไม่ดีกับเขาสิ เขาจะไปด่าต่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรกับเขา เขาก็จะเฉยๆ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากทำอะไรก็ทำ จะบริการไงก็บริการ ไม่สนใจ คนพวกนี้มีอยู่จริงฮะมีอยู่จริงที่อยู่รอบตัวเรา คือไม่ได้สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่วันนี้เราให้ความสำคัญกับ บอกต่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์องค์กรของเรา ด้วยปริมาณคนที่มันน้อยท่านเชื่อไหม เขาเรียกว่าวิชาแพร่ระบาดวิทยา โดยยึดเรื่องการบอกต่อเป็นสำคัญ สื่อที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือการบอกต่อปากต่อปาก ถ้าวันนี้ ท่านอ่านข่าวใน Facebook หรือว่าอ่านข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ถ้าบอกว่าร้านตัดผมร้านนี้ตัดดีแล้วถูกด้วยกลับมีเพื่อนมาเดินมาบอกท่านเฮ้ยไปตัดร้านนี้ดิเจ๋งว่ะถูกด้วยท่านจะเชื่อใคร เชื่อเพื่อนมากกว่า เนี่ยฮะนี่คือพลังของการบอกต่อ เพราะอะไรฮะ วันนี้ทำไมคนถึงคุยกับคนไม่รู้เรื่อง ท่านเคยไปที่ระยองไหมเออที่นี่ก็มีนี่มีโชว์ปลาโลมาใช่ไหม มีไม่มีโชว์มีแค่ดูใช่ไหมที่ระยองเนี่ยเขามีคนที่สอนปลาโลมาด้วยที่กระโดดลอดห่วงลอดห่วงให้คนคุยกับปลาโลมารู้เรื่องที่เขาดินครับเขาโชว์สุนัขแสนรู้ครับบวกลงบวกเลขเนาะแล้วก็นกคุยกับนกก็ได้คุยกับสุนัขก็ได้นะครับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการคนคุยกับจระเข้ได้ แต่วันนี้ทำไมคนถึงคุยกับคนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ทราบไหมฮะ ครับ เพราะอะไรนะ คิดต่างกันเอออันนี้น่าสนใจ คุณเฟิร์นฮะ หนาวไหมหลีแอร์ เขาคิดต่างกันเอออันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด เขาบอกว่าคนเนี่ยเขามองว่าตัวเองเนี่ยสำคัญ คิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอมีความปรารถนาไม่มีที่สิ้นสุดต้องการแต่สิ่งดีงามและวัดทุกอย่างจากประโยชน์ที่เขาได้รับ โดยที่เขามีตัวนี้อยู่ครับ อีโก้ อัตตาตัวตนทิฏฐิตัวของตัวเองโดยที่สิ่งที่มันเข้ามาในโสตประสาทเขารู้เขาได้ยินเขาได้ฟังเขาเข้าใจแต่เขาไม่ทำ เขาไม่ต้องการปรับเพราะเขามีทิฏฐิเขามีตัวตนตัวกูของกูขออนุญาตนะฮะตัวกูของกูต้องดีที่สุดต้องเป็นที่หนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามมันนะครับ แต่ทำไมคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้ใครพูดนะฮะ คุณจอยเนาะ คุณจอยบอกว่าไม่เหมือนกันเพราะ เพราะอะไรนะ ความคิดต่างกันเออทัศนคติต่างกัน รับอะไรเพิ่มไหมครับคุณนุ้ย คุณนุ้ยอยู่กับผมนะ โอเค เออทำไมถึงต่างกันลองลองตอบผมไหมคุณแม่มคุณแม่มสี เรามีแหม่มกี่คนนะครับที่นี่ และทำไมต้องใส่คำว่าสีข้างหลังด้วยถ้ามีแหม่มเดียว มันดูเช็คโอเคนะครับแล้วแต่เลยนะฮะ คุณมดดำจริงๆชื่อมด แต่ตัว สวยอืม พูดดังเลยนะ เออเขาบอกว่า <laughs> นักมนุษยวิทยาครับเขาแบ่งคนออกเป็นความแตกต่างออกเป็นสี่แบบนะครับแบบแรกนั่นก็คือรูปร่างหน้าตาเนาะเราเราลองหันไปมองครับมีใครที่หน้าตาสวยกว่าเราไหมลองมองมีไหม <laughs> ก็ไม่น่าชี้นำอ่ะเนาะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยต่างกันนะครับเลยทำให้มีผลต่อทัศนคติต่างกันนะครับเพศต่างกันการศึกษาต่างกันภูมิลำเนาต่างกันสังเกตไหมคนภาคเหนือเป็นคนยังไงฮะ ฮะ สวยขาวอวบเราไม่ได้ดูทางด้านกายวิภาคเพศทางด้านสรีระเราพูดถึงเรื่องของจิตใจเขา <laughs> บุคลิกท่าทางเขาคนเหนือจะเป็นคนแบบใจเย็นนะตะตันยอนช้าๆเนิบๆเนาะคนภาคใต้เป็นไงฮะ กระฉับกระเฉงนะฮะรักเพื่อนรักฝูงนะครับอาจจะดูจริงจังด้วย แล้วคนภาคอีสานน่ะ อะไรนะฮะดังหักอย่าไปดูสรีระเด้ เราดูเรื่องบุคลิกภาพเขา อะไรนะฮะ อะไรนะ เออไม่ได้หักทุกคนนะฮะครูอ้วนเสริมแล้วนะครับ เอาไม่ใช่ จริงๆถ้าคนภาคอีสานนะครับถ้าเรามองจริงๆเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่มีมนุษยสัมพันธ์สูง เรียกว่าสูงมากที่สุดในประเทศเราแล้วฮะเป็นคนอารมณ์ดีเห็นไหมการละเล่นนะฮะการร้องรำการร้องกลอนอะไรต่างๆเนาะในคนภาคอีสานนะครับ แล้วสุดท้ายเลยฮะ การศึกษาก็มีผลต่อทัศนคติการศึกษานี้ ฮะฮัลโหล การ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุ้มครองผมอยู่นะครับวันนี้ การศึกษาที่ว่าเนี่ยหมายถึงประสบการณ์ด้วยสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาจึงมีผลให้เกิดทัศนคติในการตัดสินใจต่างๆเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าง ครูอ้วนอย่างเงี้ยครูอ้วนชอบผ้าผูกผมลายๆเอามาผูกผมเงี้ยแล้วรู้สึกว่าโอเคมันสวยดีถ้าผูกเงี้ยน่าจะดูดีแต่ถ้าให้พี่บอยไปผูก มันก็สวยมากกว่าโอเคผมเลือกคนผิดไปนะครับ ขอโทษนะครับที่ผมพลาดไปนะฮะ ตกลงคุณบอยใช่ใช่ไหม ผมต้องการความชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะฮะ อะไรนะฮะคนนี้คนนี้ชัดกว่านะครับ เรายังไงกันฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสราวุธและคุณบอยด้วยนะครับในงานวันนี้นะครับก็ขอให้เขาคู่กันเหรอ เขาเป็นคู่จิ้นกันเหรอหรือว่า จริงจริงจริง เฮ้ยลบสไลด์เลยเอาเรื่องนี้ดีกว่าหน้ามันกว่าหน้าสนุกกว่าเว้ย นอนด้วยกันทุกคืน อะไรนะฮะ เอาละเว้ย ถามแบบจู่โจมด้วยเว้ย อะไรนะ ผมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ในเวลางานยังไม่ใช่ เดี๋ยวข้ามไปเรื่องนี้ดีกว่าเออ ทีนี้มนุษย์เนี่ยเขาเอ้ยเรามีเบรกไหม เราไปเบรกก่อนไหม เอาเหรอตอนนี้สิบโมง
กระทบกันมันจะมีเสียงโผล่มาเอง
ลองดูเลยบัตตี้ เดี๋ยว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 โอ้โห พี่บอย
เอายังไงดี
เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ไวมาก บัตตี้ทำไงบัตตี้จับมือกันเฮ้บัตตี้ บัตตี้ ลักกี้ เดี๋ยวไม่ต้องเฮ้สิว่าตีมือกันให้ดังแป๊ะก็พอเอาไว้บัตตี้ บัตตี้ ลักกี้ บัตตี้ เออประมาณนี้นะคู่คุณเจนะฮะ
อ่ะฮะ
หนึ่ง สอง สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาห่ออะไรลูกครึ่งเหรอ
สีไม่ใช่สี
โอ้แล้วตะเกียบตั้งใจด้วยนะ
สวัสดีครับ อ๋อ
ฝรั่งหนึ่งจับมือ บายิงชุบเอาเลยครับเริ่มเลยฮะ
เวลาไปหาก็ไปอยู่กับเจ้าเดิมฝรั่งก็ให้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 ไป
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ห่อห่อห่อเจอกัน
ต้องทำท่า
เอาคนไทยข้ามมาคนไทยข้ามมา โอ้โห
มามามาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้
เกิดมาไม่เคยดีใจว่าเป็นคนไทยเท่านี้มาก่อนเลย อ่าคนไทยข้ามมาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะดูว่ามีใครเหลือเป็นคนสุดท้ายครับ
มามา เราจะดู
คนไทยมาคนไทยข้ามมา
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบคนอ่า
เอาสวัสดีไปแล้วสวัสดีไปนู่นแล้วสวัสดีไปเลย เอาสวัสดีไปสวัสดีข้ามไป สวัสดีใช่ไหมไปเลยสวัสดี
สวัสดีก็ถือว่าชนะแล้ว
สวัสดีไปเลยเป็นไทยแล้ว
สวัสดีก็ไปแล้ว
อะไรนะ เอาคุณจีนจีนใช่ไหม
พ่อหรือแม่
ไม่รู้อยู่นิ่งๆก่อน เอาเป็นไทยใช่ไหมสวัสดีอยู่แล้วไปเลยไปเลย
สวัสดีก็ ชนะแล้วชนะแล้ว
ครูกุ๊ก
เออ
ห่อจีน จีนห่ออาบ่าวยิงฉุบกันจีนห่อ
ป้าป้า
เป็นไทย
เอาเป็นไทย
ไป คุณแบมเป็นไรฮะ
อยู่ที่พ่อ
ห่อเหมือนกันห่อเหมือนกันปล่อยให้ฉุบกัน
อ่ะไปแหม่มแหม่มสีไปแหม่มสีไป
อ่ะปล่อยให้ฉุบกันถ้าชนะได้เป็นไทย เชิญ ไม่เป็นไรมัน
เพิ่งมาเลยผมเห็นเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
หมวกนะ มีอ๋อมีเล็บด้วยเขาเก็บรายละเอียดด้วยอ่ะเออเออเอองานดีงานดีงานดีขอบคุณมากนะนี่ดราก้อนบอล โอ้โห เบ่งพลังใส่ด้วย โงกุลโงกุลโงกุลนี่ซุปเปอร์ไซย่าโอ้ย แลดูเพื่อนสนุกของหัวเรามากเลยนะ โอ้ทำ เรียกว่าไม่ปรึกษาคนใส่ชุดเลยแพมเพิร์สนะฮะ อ๋อ มันมันใหญ่ หมายถึงกระดาษกระดาษมันใหญ่เออกระดาษมันใหญ่นะเดี๋ยวนะฮะอันนี้กางเกงในหรือโจงกระเบนฮะโทษที ครับมาด้วย อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับโอ้ยลักษณะไม่น่าบินไปไหนได้ โอ้โอ้โห เดี๋ยวไปปากซอยเท่าไหร่เนาะ วินมอไซค์ พูดได้ใช่ไหมฮะ อันนี้เขาแหวกเป็นสองตาไม่ใช่เหรอ เรา เหมารวมเลยใช่ไหมโอ้น่าสงสารมากหายใจออกไหมฮะ ได้อยู่ได้อยู่นะฮะอ่าถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย อ๋อขอโทษขอโทษโอ้ย เออนี่คือมัสคอตของสี่ทีมสี่คนนะครับก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น image ขององค์กรแหละที่เราพยายามที่จะสร้างให้แต่ละทีมนะทีนี้ท่านลองมองขึ้นไปที่จอนะฮะ ตัวแทนขององค์กรถ้าเปรียบเพราะสี่ท่านเนี้ยเป็นเหมือนตัวแทนขององค์กรเจ้าหน้าที่ทุกคนท่านเคยได้ยินคำนี้ไหม Brand Ambassador เคยได้ยินข่าวอย่างนี้ไหมครับ เจ้าหน้าที่ของบริษัทจุดจุดจุดแอบถ่ายใต้กระโปรงเด็กโรงเรียนอนุบาล ท่านเคยได้ยินอย่างนี้ไหมครับคุณครูโรงเรียนจุดจุดจุดทารุณกรรมเด็ก เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีองค์กรหรือเรามีสังกัด เราจะเป็นเหมือน Ambassador หรือเป็นเหมือนภาพพจน์ขององค์กร เวลาเราเดินออกไปจากสถานที่ที่เราอยู่หรือในองค์กรของเราคนรอบข้างเขาจะมองหมดแล้วครับว่าเราเนี่ยทำอะไรทำดีหรือทำไม่ดีนะครับวันนี้ เราได้ทำอะไรเพื่อองค์กรเราได้รักษาภาพพจน์ขององค์กรเต็มที่หรือยังนะครับ ถ้าหากทั้งสี่ท่านนี้เป็นภาพพจน์ขององค์กรเรา คิดว่าองค์กรของเราน่าจะมีสีสันน่าดู เดี๋ยวลองคุยกับท่านผู้บริหารของอบต.ดูนะฮะว่าถ้าเราทำเป็นชุด ประจำวันอาจจะวันจันทร์ใส่ชุดแฟนซี จะดีไหมนะครับขออนุญาตนำเรื่องนี้ไปคุยกับท่านรองนายกด้วย มองผมอยู่ป่ะครับเนี่ย ไม่ได้มองนะฮะชุดนี้ดีอย่างนึงยังไงยุงไม่กัดนะ มีมุ้งด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทั้งสี่ท่านโพสท่าหล่อๆเดี๋ยวเก็บรูปเก็บรูปก่อนนะเดี๋ยวให้โพสท่าหน่อยถ่ายรูปหน่อยนะฮะ โอเคโพสท่าให้ตากล้องได้ถ่ายหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยอ่ะ